ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผม สภาพภูมิอากาศวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม สำหรับแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนั้น ในช่วงวันที่ สิบหก ตุลาคม พบว่าประเทศไทยมีบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก คือ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร ในบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี จังหวัดตราด จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ ตรัง จังหวัดตรัง จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา นะครับผม เรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้กันครับผม พบว่ามีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่งในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนยังคงปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าว มีอากาศเย็นในตอนเช้า ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับ สำหรับร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนบน ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับผม สำหรับบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรส่วนอ่าวไทยมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับเรามาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผม ภาคเหนือคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงราย พะเยาน่านแพร่ ลำพูนและจังหวัดลำปาง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมิ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศทางภาคกลางกันครับ ภาคกลางวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรีนครปฐม สมุทรสงครามสมุทรสาครสระบุรีและจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกกันครับ โดยวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงกว่าสองเมตรนะครับเราเลื่อนมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยคาดการณ์ว่าวันนี้จะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชพัทลุงและจังหวัดสงขลาอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงกว่า สอง เมตรนะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังส่วนอุณหภูมินั้นต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เรามาดูการพยากรณ์อากาศ ล่วงหน้าของกรุงเทพมหานครกันครับผมโดยพบว่าวันพรุ่งนี้วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมกรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสส่วนวันที่ สิบแปด ตุลาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม คาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสส่วนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง ตุลาคมนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับอุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับผมเรามาดูการคาดการณ์พยากรณ์ปริมาณฝนสะสมบริเวณกรุงเทพมหานครใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาวันนี้คือวันพุธที่ สิบหก ตุลาคมจนถึง เจ็ดนาฬิกาของวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับผมประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโดยคาดการณ์ว่าบริเวณที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากของกรุงเทพมหานครอยู่ในเขตบางเขนปทุมวันพระโขนงลาดกระบังยานนาวาห้วยขวางบางขุนเทียนเขตสาทรจตุจักรบางคอแหลมเขตประเวศ เขตคลองเตยเขตสวนหลวง ดอนเมืองเขตวัฒนาหลักสี่บางนาและเขตทุ่งครุนะครับผมส่วนบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่เขตพระนครดุสิตเขตหนองจอกเขตบางรักบางกะปิ ป้อมปราบศัตรูพ่ายเขตมีนบุรีสัมพันธวงศ์พญาไท ธนบุรีบางกอกใหญ่คลองสานตลิ่งชันบางกอกน้อยสำหรับการคาดการณ์บริเวณที่มีฝนตกปานกลางของกรุงเทพมหานครนั้นอยู่ในเขตบริเวณเขตพระนครดุสิตเขตหนองจอกเขตบางรักบางกะปิป้อมปราบศัตรูพ่ายเขตมีนบุรีสัมพันธวงศ์พญาไทธนบุรีบางกอกใหญ่คลองสานตลิ่งชันบางกอกน้อยภาษีเจริญหนองแขมเขตราชบูรณะเขตบางพลัดดินแดงบึงกุ่มบางซื่อจอมทองราชเทวี เขตลาดพร้าวเขตบางแคสายไหมคันนายาวสะพานสูงวังทองหลางคลองสามวาและเขตทวีวัฒนาและเขตบางบอนนะครับผมเรามาติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝนกันครับผม โดยพบว่าประเทศไทยในช่วงเวลาตั้งแต่ตอนเช้า เป็นต้นมานะครับจนถึงช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา ประเทศไทยและสปป.ลาวไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม โดยกลุ่มเมฆฝนจะเริ่มสะสม ช่วงเวลา สิบสองนาฬิกานะครับโดยในช่วงโดยโดยในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาประเทศไทย มีกลุ่มเมฆฝนอยู่ทางตอนเหนือนะครับผมทางภาคเหนือตอนบนครับในลักษณะเล็กน้อยนะครับผม ส่วนภาคอื่นนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเบาบางครับสำหรับในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาเรามาดูช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาครับผมโดยพบว่ากลุ่มเมฆฝนได้เริ่มเข้ามาปกคลุมประเทศไทย ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ถึง สิบหกนาฬิกานะครับสำหรับวันนี้ โดยในช่วงเวลาดังกล่าว โดยเริ่มมาตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาเพราะว่าประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะ เล็กน้อยจนถึงปานกลางเข้าปกคลุมเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับโดยเฉพาะทางภาคใต้เข้าปกคลุมทุกจังหวัดครับค่อนข้างเล็กน้อยนะครับผมรวมมาถึงภาคตะวันออกภาคกลางและกรุงเทพมหานครก็มีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมในลักษณะเล็กน้อยแต่ในบางจุดอาจจะอยู่ปานกลางนะครับโดยเฉพาะแถวเขตแนวชายแดนของจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดราชบุรีครับผมส่วนทางภาคอีสานนั้น ในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกายังมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยครับบางโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับส่วนภาคเหนือมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางเข้าปกคลุมทั่วทั้งภูมิภาคครับสำหรับทางภาคเหนือแต่จะดูเหมือนจะหนาแน่นอยู่แถวทางภาคเหนือตอนบนนะครับในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกา ส่วนสปป.ลาวในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาพบว่ามีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางเข้าปกคลุม ทั่วทั้งประเทศครับผมแต่ก็จะมีเบาบางมากอยู่แถวทางแขวงบริคำไซจนถึงแขวงสวนเขตนะครับค่อนข้างเล็กน้อยครับผม ส่วนกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่นนั้นอยู่ทางภาคเหนือนะครับแขวงบ่อแก้วแขวงหลวงน้ำทาชัยบุรีลาวตอนเหนือนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับเข้าปกคลุมโดยเริ่มตั้งแต่แขวงบ่อแก้วอุดมไซชัยบุรีหลวงน้ำทาแขวงพงสาลี และก็อาจจะรวมถึงแขวงหลวงพระบางครับผม โดยกลุ่มเมฆฝนวันนี้คือวันที่ สิบหก ตุลาคม ค่อนข้างหนาแน่นอยู่ในช่วงเวลา สิบห้าถึงสิบหก นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยในช่วงเวลาดังกล่าวพบว่า ทางภาคใต้ก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนในลักษณะค่อนข้างเล็กน้อยอยู่ครับวันนี้และก็ ทางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ก็ยังอยู่ในลักษณะเดิมครับปกคลุมในลักษณะเล็กน้อยนะครับตลอดทั้งทางภาคภาคกลางก็มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นอยู่ตามแนวชายแดนนะครับวันนี้ รวมไปถึงภาคเหนือส่วนภาคเหนือนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยอาจจะถึงปานกลางอยู่ทางภาคเหนือตอนบนค่อนข้างปกคลุมไปทั่วเลยนะครับผมสำหรับภาคเหนือวันนี้ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยครับส่วนสปป.ลาวก็มีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับผมโดยปานกลางอยู่แถวทางภาคภาคเหนือของสปป.ลาวนะครับผม โดยกลุ่มเมฆฝนก็จะเริ่มกระจายตัวแล้วก็เบาบางลงมากนะครับในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ สิบหก แต่จะมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยอยู่แถวทางภาคตะวันออกภาคตะวันออกของประเทศไทยนะครับในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาแต่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยครับผมอาจจะรวมไปถึง จังหวัดปทุมธานี จังหวัดสระบุรีจังหวัดลพบุรีพระนครศรีอยุธยาและก็ต่อเนื่องไปจนถึงจังหวัด นครราชสีมาครับแต่ก็ยังอยู่ในลักษณะเล็กน้อยนะครับในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกา แล้วก็มีอีกหย่อมหนึ่งอยู่ในลักษณะเล็กน้อยอยู่แถวจังหวัด อุบลราชธานีจังหวัดยโสธรครับผมในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาส่วนที่อื่นๆนั้น มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยมากแล้วนะครับผมได้กระจายตัวออกไปหมดแล้วในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสำหรับประเทศไทยนะครับส่วนสปป.ลาวก็เช่นกันครับมีกลุ่มเมฆฝนได้กระจายตัวออกไปหมดแล้วนะครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาส่วนใหญ่จะมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยครับพอเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบ ยี่สิบนาฬิกาและ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็พบว่าประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนเป็นกลุ่มนะครับผมได้ปกคลุมทางภาคกลางเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคเหนือภาคใต้นั้นมีกลุ่มเมฆฝนน้อยแล้วครับผมในช่วงเวลา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับโดยกลุ่มเมฆฝน ในช่วงเวลา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากลุ่มหนึ่งอยู่แถวทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับค่อนข้างเล็กน้อยถึงปานกลางในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาประเทศไทยเรามีกลุ่มเมฆฝนเป็นกลุ่มอยู่นะครับผมอยู่ทางภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับส่วนภาคเหนือภาคใต้นั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วนะครับโดยทางกลุ่มเมฆฝนทางภาคกลางจะอยู่แถวทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับปกคลุมเกือบทั่วทุกจังหวัดครับสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในลักษณะปานกลางนะครับผมส่วนภาคตะวันออกนั้นมีกลุ่มเมฆฝนอยู่แถวทางจังหวัด นครนายกจังหวัดปราจีนบุรีนะครับปกคลุมในลักษณะปานกลางเช่นกันครับผมส่วนทางภาคกลางนั้นมีกลุ่มเมฆฝนอยู่แถวทางจังหวัดนครพระนครศรีอยุธยาจังหวัดปทุมธานีจังหวัดสระบุรีและก็จังหวัดลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองรวมไปถึงจังหวัดสุพรรณบุรีครับปกคลุมอยู่ในแถบนี้นะครับผมตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลางครับในเวลา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนาฬิกาส่วนทางภาคอีสานนั้นในเวลา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนาฬิกามีกลุ่มเมฆฝนอยู่กลุ่มหนึ่งอยู่แถวภาคอีสานตอนบนนะครับโดยภาคอีสานตอนบนนั้นอยู่แถวทางจังหวัดนครพนม จังหวัดสกลนครจังหวัดอุดรธานีบึงกาฬหนองคายครับผมก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยครับในเวลา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนาฬิกาและก็อยู่ทางภาคอีสานตอนล่างอยู่แถวบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญศรีสะเกษจังหวัดยโสธรจังหวัดสุรินทร์จังหวัดร้อยเอ็ดครับอยู่ในลักษณะเล็กน้อยนะครับผมในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนาฬิกาพอเรามาดูกลุ่มส่วนสปป.ลาวนั้นในเวลา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนาฬิกาก็พบว่าไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม แต่ก็ยังมีอยู่เป็นหย่อม อยู่ทางภาคลาวอยู่ทางยังมีเป็นหย่อมอยู่ทางภาคใต้นะครับของสปป.ลาวที่ติดกับประเทศกัมพูชาครับแถวจำปาสักกับอัตตปือนะครับค่อนข้างเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับผมในช่วงเวลาดังกล่าว พอเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลาประมาณ เที่ยงคืน เที่ยงคืนรอยต่อของวันที่ สิบหก สิบเจ็ด นะครับ ก็พบว่าประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยนะครับ โดยภาคใต้ก็มีกลุ่มเมฆฝนน้อยครับผม ภาคตะวันออกไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับ แต่จะมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ในอ่าวไทยครับผม ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับ ส่วนภาคเหนือ ภาคเหนือตอนบนไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับในเวลาเที่ยงคืน โดยภาคเหนือมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ทางภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบนนะครับ ปกคลุมอยู่แถวจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดพิจิตร สุโขทัย จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดชัยนาท จังหวัดสิงห์บุรีครับ เป็นกลุ่มอยู่ครับผม ค่อนข้างเล็กน้อยถึงปานกลางครับ ในช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ สิบหก รอยต่อวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ส่วนทางภาคอีสานนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเป็นแถบต่อเนื่องมาจากที่ช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาได้พัดเคลื่อนเข้ามาจนถึงช่วงกลางของภาคอีสานนะครับ อยู่แถวจังหวัดมหาสารคาม จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิบางส่วน แล้วก็จังหวัด หนองบัวลำพู จังหวัดเลย จังหวัดอุดรธานี หนองคายครับผม แล้วก็กลุ่มเมฆฝนนี้ก็ต่อเนื่องไปจนถึงนครหลวงเวียงจันทร์ และก็แขวงชัยบุรีนิดหน่อยครับ ในช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเจ็ด นะครับ รอยต่อวันที่ สิบเจ็ด ส่วนสปป.ลาวที่อื่นๆนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับ ในช่วงเที่ยงคืน สำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เรามาติดตามการสรุปสภาวะอากาศประจำวันของวันที่ สิบหก ตุลาคม ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้กันครับผม สำหรับการพยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงระหว่างเวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยสายข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา แบบย่อนะครับผม ได้พบว่าภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ อยู่ในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำพูน และจังหวัดลำปางนะครับ ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น พบว่ามีอากาศเย็นในตอนเช้า ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ แถวบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ส่วนทางภาคกลางนั้นมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ แถวบริเวณราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สระบุรี และพระนครศรีอยุธยานะครับ ส่วนภาคตะวันออกนั้น ส่วนทางภาคกลางนั้น คาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สระบุรี และพระนครศรีอยุธยานะครับผม ภาคตะวันออกคาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล คาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่นะครับ สำหรับทางภาคใต้นั้น ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย คาดการว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และจังหวัดสงขลานะครับผม ส่วนทางภาคใต้ คาดกันภาคใต้ฝั่งอันดามัน คาดการว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และจังหวัดตรังนะครับผม สภาพอากาศวันนี้โดยภาพรวมประเทศไทยเรามีกลุ่มเมฆฝนเข้ามา และคาดว่าจะมีฝนตก อยู่ในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกา สิบสี่นาฬิกา สิบห้านาฬิกา และ สิบหกนาฬิกานะครับผม โดยช่วงที่ค่อนข้างที่จะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่น อยู่ในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่ สิบห้า และ สิบหกนาฬิกาครับ สำหรับวันนี้ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ